สวัสด hi ีครับทุกคนเล่นเกมไหมเล่นเกมไหมภาษาพม่าเกมกษามลาเกมกษามลาเล่นเกมไหมภาษาพม่าเกมกษามลาเล่นภาษาพม่ากษัมเนกษัมเนกษากษัมเนท้ายโลเล่น กีลากีลาภาษาพม่าภาษาพม่าคืออากซาอากซาไทยสการวคือกีฬาชอบเล่นกีฬาอะไรกีฬาอะไรชอบเล่นกีฬาอะไรบ่าอากซาโกใจด่าเลยบาอากซาโกใจด่าเลย บาอากระซ่ากใจดาแลภาษาพม่าภาษาไทยคือชอบเล่นกีฬาอะไรภาษาพม่าบาอากระซ่ากใจดาแหล่ยามาสกาบาอากระซ่ากใจดาแลไทยสกาชอบเล่นกีฬาอะไรชอบแปลว่าชอบไทายลูกจารอชอบยามมาลูจารอใจเด็กใจด่าโหตัวดาเน้อยใจ Let's go ไปกันเลยตัวยาวไปกันเลยตัวยาวชอบเล่นกีฬาอะไรชอบเล่นเกมชอบเล่นเกมเกงกับสายเราใจเด้ดชอบเล่นเกมเกงกับสายเราใจเด้ด ชอปลิงกีลาไลชอปลิงกีชอปลิงกีลาไร่าขามา

गेम के इनक ज़्यादा वो चाहिए ้าตัวีกล like ัวแล้วกลัวกลัวกลัวสุดะเจ้าเดาสุดะกลัวเจ้าเดกลัวครับเจ้าเดกลัวยมากลัวไทยสกายมาสกาเจ้าเดสุดท้ายกลัวซพภมาเจ้าเด

d r i ตายแล้วตีตอนันตายแล้ว พลังไม่มีพลังปาวามซิวไม่มีไม่มีไม่มีพลงังปาวามซิวไม,มไ,มมไม่มีพลงังปาวามซิว เกือบตายตีดมลูกเลยเกือบตายติรมลูกเลยภา่ายเกือบตายรัพหามติรมลูกเยยลย tay cướp tay tí rôm lưu về cướp tay tí rôm về cướp tay tí rôm về บิ๊กคิวนยตาอเด้่าไปสอคนมั้งบิกคิว่าไปสคนเด็กข้าไปสอคนมั้งเนตาอไรเด้อใช่หรือเปลไม่รู้ โดนใบหนึ่งฉอบ บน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 ข้างบนข้างบนอปอมาอปอมาข้างบนข้างบนอปอมาบนโบงอปอมา ตรงกลางตรงกลางตรงกลางอัลเลม่าอัลเลม่าตรงกลางภาษาพม่าอัลเลม่าอัลเลม่าภาษาพม่าตรงกลางตรงกลางภาษาพม่าอัลเลม่าอัลเลม่าไฮสกาตรงกลางขลังขลังเอามาขลังภาษาพม่าเอามา ตุงกลางตุงกลางตุงกลางข้ามันข้ามันตุกตะตะมันข้ามันข้ามันเพลิดเพลินตุกตะตุกตะมาเตียวสิงเตียวสิงไฟเมเตียวสิงไฟเมเตียวสิงไฟเมล่ะเตียวสิงไฟเม ภาพม่าภาษาพม่าภาษาพม่าชนะภาษาพม่าภาษาไทยชนะภาษาพม่าในเด กระส่ายภาษาไทยข้ามเมอระสอาพม่มานในเด็กคาสอง e า t องเนี e ยย a ดเด็ e คาสองนเนี่เคาสงเนี่ยยดเดเนาะ ไปกว่า way that don't team ไม่อวยยีมาตัวกีตาร์เนาะโอ๊ะอัสยาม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 อัลลัยกุมอัลลัยกุมอัลลัยกุมอัลลอฮุตะเต๋ตูตะเต๋วะโอ๋ตรวจซูได้เปลี่ยนมาได้เปิ้ลได้ยิงโอ๋ยิงขนาดได้ยิงขนาดได้เปลี่ยนมาเปิ้ลได้ยิงขนาดได้ยิงขนาด ရင် run, MM းခနော့အပြင်းမာပြေးလို့ရတယ်နော်ရင်းခလော့ဟောရင်းခနော့အပြင်းမာပြေးလို့ရတယ်နော်ဟောရင်းခနော့အပြင်းမာပြေးလို့ရတယ်နော်လိုက်တတ်တယ်နော်တို့ဒီကောင်တွေလိုက်တတ်တယ်နော်ဟောရယ်စင်ပိုရယ်တို့ ဒီမှန်နဲ့လည်းဒီကိုဆွဲဝေးကြည့်ရအောင်မြေပေါ်မှာ။ဘယ်ရောက်ပြသမီးအောင်ပြအောင်မြေနဲ့ချာနေတယ်မြေ။ညောစလုံးတပြည်တော်နဲ့နော်။ drive away the darkness ဝ <laughs> ါဝါဝါတယောက်ချင်းတယောက်ချင်းတင်ခါမလာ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  I know like ခမသူ့ లైట్ တတယ်เนาะ లైట్ တတယ်ဆို రా లై లై ဆို రా లై kain စကားနဲ့မြန်မာစကားသူ့မြင်ရောအဲ့လာရ

Te olía, te olía, te pega. te Ah, pues sí si vale, no. Te <laughs> doble, no. Ay le, te no. Ay le. ¿No? Ay, le... <laughs> อะอาลอดเนี่ยกองเนาะปีบาลเอาว้เนาะปีนิวเหเนาะยังไม่จบยังไม่จบขอให้ไม่จบปีบาลในเอ๋อลูกขอให้ไม่จบปีบาลในเอ๋อลูกเนาะชนะแล้วสุดท้ายก็สุดท้ายน้องโซดลสุดท้ายน้องโซดลสุดท้าย สภาพมาน็อตสอง่งโด้น็อตสอง่งโด้มาร์เกาไทยเซกาสุดท้ายเนาะขอบคุณทุกคนนะครับผม